สวัสดีค่ะพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 นะคะ ดิฉันแพทย์หญิง DR.DUANGTIP SUNTORNLEKHA มีความตั้งใจที่จะมาอ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรค โดยทำเป็นคลิปนะคะ อ่านการเจริญวิปัสสนาในพระพุทธศาสนา วิปัสสนานั้นมีทั้งหมด 16 ระดับนะคะ ก็ทำคลิปย้อนหลังนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบศึกษาจากข้างหลังมาข้างหน้าว่า ผลลัพธ์ที่สุดแล้วเนี่ยปลายทางคืออะไรนะคะ แล้วก็อะไรเป็นเหตุใกล้ให้ไปถึงจุดนั้นนะคะ ก็จะถอยขึ้นมาถอยขึ้นมา จาก จุดจบนะคะ ไปจนกระทั่งจุดเริ่มต้น แล้วพอเราเริ่ม มีความเข้าใจระดับหนึ่งเราก็ลงรายละเอียด ทีนี้เรารู้แล้วเราต้องเริ่มจากกอไก่ แต่ว่าจะต้องศึกษาลงลึกในรายละเอียด เพราะเป็นขั้นตอนการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนานะคะ กุศลธรรมสูงสุดนั้นคือวิปัสสนากุศล และจะต้องอาศัยพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะมีวิปัสสนากุศลนะคะ ซึ่งเป็นการพัฒนาเจริญปัญญา เป้าหมายก็คือออกจากสังสารวัฏนะคะ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สอนให้ คนไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนะคะ เนื่องจากมองเห็นภาพตามความเป็นจริงแล้วว่า ยังไงคนก็คือมีเกิดมีตายหลายภพหลายชาติ ความรู้ในพระไตรปิฎกนั้นทำให้เราเข้าใจเรื่องของอดีตชาติ แล้วก็อนาคตชาตินะคะ รวมทั้งรู้ว่าปัจจุบันชาตินั้นเกิดมาเนี่ย เรามีส่วนหนึ่งเป็นผลของกุศลหรืออกุศลที่เราเคยทำ เราจะต้องมารับนะคะ เรียกว่าเป็นวิบากนะคะ ตัวที่รับนั้นก็คือเป็นวิบากจิต และตัวกัมมัชรูปก็คือมีทั้งรูปแล้วก็นามนะคะ วิบากจิตก็คือจิตเห็นจิตได้ยินจิตได้กลิ่นจิตลิ้มรสจิตที่รู้กระทบสัมผัสทางกาย ดีบ้างไม่ดีบ้างขึ้นอยู่กับผลของกรรมที่ทำมานะคะแล้วก็กรรมนั้นสุกงอมพอดี ก็เลยทำให้ ผลต่างๆเกิดขึ้นเป็นกระแสนะคะไหลไปไม่มีวันหยุดนะคะ อันนี้เป็นข้อความส่วนหนึ่งนะคะ ความรู้ส่วนหนึ่งที่ได้จากการศึกษาพระพุทธศาสนา เมื่อบุคคลใดก็ตามรู้สึกสลดใจในการเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็จะต้องมารับผลของกรรมนะคะ อีกส่วนหนึ่ง ก็คนที่ฟังพระธรรมมาดีก็จะรู้แล้วค่ะว่าการกระทำกรรมทางกายวาจาใจนั้นเป็นกรรมใหม่นะคะ เป็นกรรมใหม่ ผลของการกระทำกรรมนั้นแบ่งออกเป็น2อย่างใหญ่ๆ ก็คือกรรมดีกับกรรมชั่วนะคะ กรรมชั่วนั้นพาไปอบายภูมิ ทำให้ไปเกิดในนรกเปรตอสุรกาย แล้วก็สัตว์เดรัจฉาน4อย่างนะคะ เรียกว่าเป็นอบายภูมิ4ส่วนกรรมดีนั้นแบ่งออกเป็น2กลุ่มค่ะ กลุ่มที่ส่วนใหญ่ก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่จะไม่รู้หรอกนะคะ แต่ทำไปก็คือเห็นว่าเป็นกรรมดี กรรมดีก็ให้รับวิบากกรรมที่ดีนะคะ คือให้ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสกระทบสัมผัส ทางทวารทั้ง5ในอารมณ์ที่ดีๆ ที่คนส่วนใหญ่ ได้ปุ๊บก็คือจะชอบนะคะ จะติดใจ กับอีกกรรมอีกประเภทหนึ่งเป็นไปเพื่อ การออกจากสังสารวัฏ ซึ่งมีสั่งสอนเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น เป็นเรื่องที่ยากจึงต้องอาศัยมหาบุรุษอย่างพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง เพราะว่า ทรงสะสมกรรมเพื่อความเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มาตามเรียกว่า เป็น พุทธนิยามก็ได้นะคะ ก็คือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องมีวัดปฏิบัติบำเพ็ญเพียร ตามพระชาติในอดีตที่เรียกว่าจริยาปิฎกบ้าง หรือว่าเรียกว่าชาดกบ้างนะคะ ทีนี้เมื่อบุคคลต้องการที่จะออกจากสังสารวัฏก็หันหน้าเข้าสู่คำสั่งสอนในพระพุทธศาสนานะคะ พระศาสดาของพวกเรานะคะ พระศาสดาในพระพุทธศาสนาขณะนี้คือพระธรรมและวินัย ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าพระธรรมและวินัยเป็นศาสดาแทนเราตถาคตนะคะ ก็พระธรรมและวินัยนั้นบันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกในคัมภีร์วิสุทธิมรรค เราต้องน้อมใจเข้าไปศึกษานะคะ ซึ่งพระอาจารย์สมบัตินันทิโกท่านเป็นผู้นำในเรื่องนี้อย่างชัดเจนแล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ทำให้บุคคลมากมายเลยนะคะ มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนามากขึ้น แล้วก็เริ่มสนใจศึกษาพระไตรปิฎก และ คัมภีร์วิสุทธิมรรค กันมากขึ้นนะคะ แต่ก็มีครูบาอาจารย์ท่านอื่นก็ช่วยกันหลายท่านนะคะ วันนี้หมอลังจะมาอ่านสัมมสนญาณซึ่งเป็นวิปัสสนาญาณลำดับที่3 ตอนที่3นะคะ ต่อจากคลิปก่อน วิปัสสนานั้นมี 16 ระดับ ก็คือถ้าไล่ย้อนหลังมานะคะ ก็คือ 16 ก็คือปัจเจเวกขณญาณ 15 คือผลญาณ อันเป็นโลกุตระวิบากนะคะ เป็นผลของการเจริญโลกุตระกุศล อันเป็นวิปัสสนาลำดับที่ 14 นะคะ 14 ก็เรียกว่ามัคคญาณ เป็นปัญญาขั้นการบรรลุธรรม ประหารกิเลส เราก็มีชาติเป็นโลกุตระชาตินะคะ วิปัสสนาที่ 16 15 14 ลำดับที่ 13 ชื่อว่าโคตรภูญาณ เป็นปัญญาในขั้นก่อนที่จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาตินะคะ จากชาติปุถุชน โคตรปุถุชน เป็นโคตรอริยะ ก็เป็นโลกียะปัญญาขณะจิตสุดท้าย ก็เรียกว่าเป็นวิปัสสนาลำดับที่ 13 วิปัสสนาก่อนหน้านั้นก็คือเป็นขณะจิตก่อนหน้านั้นเรียกว่าอนุโลมญาณนะคะ ก็เป็นวิปัสสนาลำดับที่ 12 ตามด้วยลำดับที่ 11 คือสังขารุเปกขาญาณนะคะ 11 10 9 ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านกล่าวเอาไว้ว่าจริงๆคืออันเดียวกัน แต่ว่าแยกละเอียดเป็น 3 ระดับปัญญานะคะ สังขารุเปกขาญาณ ปฏิสังขานุปัสสนาญาณ แล้วก็มุญจิตตุกัมมัญญตาญาณ ก็เป็นปัญญาขั้นสูงที่เตรียมที่จะออกจากการมีสังขารธรรมเป็นอารมณ์ เพื่อที่จะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์นะคะ 11 19 ต่อไป 8 ก็เป็นนิพพิทาญาณ เป็นปัญญาที่เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายด้วยปัญญานะคะ จิตเนี่ยเป็นมหากุศลจิต มีปัญญาประกอบ เวทนาที่เสวยจะมี2อย่าง คือโสมนัสเวทนาและอุเบกขาเวทนา แต่ถ้าเบื่อหน่ายแบบที่คนที่ไม่เคยสนใจศึกษาพระพุทธศาสนาเวลาเราเบื่อนะคะ มันจะเป็นโทสะ จะเป็นอกุศลจิต ซึ่งไม่ได้เป็นวิปัสสนา นิพพิทาญาณนี้เป็นวิปัสสนา เพราะฉะนั้นเป็นปัญญาที่เบื่อหน่ายนะคะ 7 ก็จะเป็นอาทีนวญาณ ก็คือเห็นโทษนะคะ เห็นโทษใน ในพยญาณก็คือ วิปัสสนาญาณที่6เรียกว่าพยญาณคือเห็นภัย 5นี่ก็คือ ภังคญาณคือเป็นปัญญาที่ตามเห็นในความดับของนามธรรมและรูปธรรมนะคะ 4เป็นอุทยพยญาณ เป็นปัญญาที่เห็นความเกิดโดยปัจจัย เห็นความดับโดยปัจจัยแล้วก็โดยตัวของสภาวะธรรมนั่นเองนะคะ อุทยพยญาณเป็นวิปัสสนาญาณที่4ก็มีสัมมาสนญาณวิปัสสนาญาณที่3เป็นเหตุใกล้ วิปัสสนาญาณที่3ทำแล้วทำคลิปไปแล้วตอนที่1ตอนที่2วันนี้จะมาทำตอนที่3นะคะ แล้วก็ก่อนที่สัมมาสนญาณที่เป็นวิปัสสนาญาณที่3จะเกิดก็จะต้องมีวิปัสสนาญาณที่2คือปัจจยปริคหญาณะก็คือปัญญาที่เห็น ที่เข้าใจในเรื่องของปัจจัย ของรูปธรรมและนามธรรมที่เขาเชื่อมโยงกันนะคะว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้และประกาศเอาไว้อย่างไรสอนไว้อย่างไรนะคะ ปัจจยปริคหญาณะก็จะมีนามรูปปริเฉทญาณคือวิปัสสนาญาณที่1เป็นเหตุใกล้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็มาเข้าเรื่องเลยนะคะเพราะว่าเกริ่นมานานแล้ว สัมมาสนญาณตอนที่3นะคะวันนี้จะอ่านหน้า278ถึงหน้า283ก็จะเป็นสิ่งที่พระอาจารย์สมบัตินันทิโกท่านจะพูดอยู่บ่อยๆนะคะ คือการพิจารณาโดยโต40นะคะ ก็อ่านจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคเล่ม3ภาคปัญญาปริเฉทที่20ถ้าสงเคราะห์ลงเรื่องของ วิสุทธิมี7อย่างก็จะอยู่ในหมวดของมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธินิเทศนะคะ วันนี้จะมาทำคลิปตอนที่3เนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับโต40ก็คือลงท้ายด้วยคำว่าโตมีทั้งหมด40อาการซึ่งจะเป็นการเจริญสัมมาสนญาณนะคะก็คือเห็นโดยความเป็นกลุ่มก้อน ในโต40นั้นคือคำว่าอนิจจโตทุกขโตอะไรพวกนี้ค่ะก็จะแบ่งออกเป็น3ก็ได้คือเป็นเรื่องของการตามเห็นโดยความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์แล้วก็ความเป็นอนัตตาก็ได้เป็น3กลุ่มใหญ่ๆแล้วก็พอแตกย่อยเป็น40ก็จะเป็นทั้งหมด40นะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ก็คือจะมาอ่านให้ฟังนะคะว่าวิสุทธิมรรคสอนเรื่องสัมมาสนญาณโดยการกำหนดรู้ขันธ์ห้า นะคะโดยอาการ40อย่างอย่างไร เพื่อมุ่งหมายในการกำหนดรู้คือสัมมสนญาณ สัมมสนญาณก็คือแปลว่าการกำหนดรู้ โดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่มีอัตตาในขันธ์ห้าตามที่กล่าวมานั้นนั่นแล มีความมั่นคง โยคาวจรนั้นจึงกำหนดรู้ขันธ์ห้าทั้งหลายเหล่านี้ด้วยการกำหนดรู้โดยความไม่เที่ยงเป็นต้น คือการเจริญวิปัสสนานั้นคือการแตกคนหนึ่งคนนะคะ โดยเน้นที่ตัวเรา ออกเป็นนามธรรมรูปธรรม หรืออาจจะแตกออกเป็น5เป็น รูป รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ หรือวิญญาณขันธ์นะคะ แต่จะต้องเป็นการแตกกระจายออก เป็นรูปหรือเป็นนาม หยาบบ้างละเอียดบ้างตามความสามารถและความเข้าใจนะคะ เพื่อละความสำคัญว่ามีสัตว์บุคคลตัวตนจริงๆนะคะ เป็นความสำคัญ ที่เราเคยสำคัญผิดมาก่อน แล้วก็นำไปสู่การก่อเวรก่อกรรมทำกรรมต่างๆนะคะ มากมายก่ายกอง โดยเฉพาะอกุศลกรรม โยคาวจรนั้นจึงกำหนดรู้ขันธ์ห้าทั้งหลายเหล่านี้โดยความกำหนดรู้โดยความไม่เที่ยงเป็นต้น แม้นั้นโดยประเภทซึ่งกล่าวไว้ในวิภังค์แห่งพระบาลีนี้ว่า พระภิกษุได้เฉพาะซึ่งขันติญาณ อันเป็นอนุโลมโดยอาการ40อย่างไรบ้าง พระภิกษุก้าวลงสู่สัมมัตตนิยามโดยอาการ40อย่างไรบ้างดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อทรงจำแนกอนุโลมญาณนั้นได้ตรัสไว้แล้วโดยนัยยะเป็นต้นว่า พระภิกษุเมื่อเห็นขันธ์ห้าโดยอาการ40ดังนี้คือ 1. อนิจจโตโดยความไม่เที่ยง คือพิจารณาขันธ์ทั้ง5นะคะ โดยรวมๆไปก่อนยังไม่แยกจับตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมา เรียกว่าเป็นขั้นสัมมาสนญาณ คือเอาทั้งกอง เอาทั้งหมวดรูป หมวดเวทนา หมวดสัญญามาสงเคราะห์ลงว่า ทั้งหมดก็คือมีสภาวะมีอาการว่าอนิจจโต 1 อนิจจโตคือความโดยความไม่เที่ยง 2 ทุกขโต โดยความเป็นทุกข์ 3 โรคโต โดยความเป็นโรค 4 คันดะโต โดยเป็นฝี 5 สัลลโต โดยเป็นลูกศรเสียบ จะสังเกตนะคะว่าพระพุทธองค์ทรงใช้คำเปรียบเปยเพื่อให้เราเห็นโทษเห็นภัย จะไม่ทรงชมเชยขันธ์ห้าเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารหรือวิญญาณหรือจิตนะคะ ทั้งหมดก็คือ 6 อัคคโต โดยความชั่วร้าย 7 อาพาธโต โดยความป่วยไข้ 8 ปรโต โดยเป็นปรปักษ์ 9 ปะโลกโต โดยแตกทำลาย 10 อีติโต โดยความหายนะ 11 อุปัทวะโต โดยเป็นอุปัทวะ แปลว่าอันตรายนะคะ 12 พยะโต โดยเป็นภัย พยะโตคือพอสำเภายอยักษ์ ก็คือคำว่าภัย ก็จะใช้ในเรื่องของพยญาณ คือปัญญาที่ตามเห็นภัยในขันธ์ทั้ง5 ซึ่งเป็นวิปัสสนาญาณลำดับที่ ที่6นะคะ อันนี้อยู่ในลำดับที่3 สัมมสนญาณก็มีคำว่าภยโตด้วยนะคะ 13 อุปสัคโตโดยเป็นอุปสรรค 14 จละโตโดยความหวั่นไหว 15 ปะพังคุโตโดยผุพัง ก็คือพิจารณาเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณของเรานี่แหละนะคะ โดยผุพังอยู่ตลอดเวลา 16 อัตถุวะโตโดยไม่ยั่งยืน 17 อัตตานโตโดยไม่เป็นที่ต้านทาน 18 อะเลนะโตโดยไม่เป็นที่หลบลี้ 19 อสรณโตโดยไม่เป็นที่พึ่ง 20 ลิตตโตโดยเป็นของเปล่า 21 ขุชโตโดยเป็นของว่าง 22 สุญญโตโดยเป็นของศูนย์ 23 อนัตโตโดยไม่มีอัตตา 24 อาทีนวะโตโดยเป็นโทษ 25 วิปริณามธรรมะโตโดยความแปรผันไปเป็นธรรมดา 26 อสารกะโตโดยไม่มีสาระ 27 อัคขมูลโตโดยเป็นต้นเหตุแห่งความชั่วร้าย 28 วัฏกะโตโดยเป็นผู้ฆ่าหรือฆาตกร 29 วิภวะโตโดยปราศจากความเจริญ 30 สาสวะโตโดยมีอาสวะ 31 สังคตะโตโดยเป็นของถูกปรุงแต่งไว้ 32 มารามิสโตโดยเป็นเหยื่อล่อของมาร 33 ชาติธรรมโตโดยมีความเกิดเป็นธรรมดา 34 ชราธรรมโตโดยมีความแก่เป็นธรรมดา 35 พยาธิธรรมโตโดยมีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา 36 มรณะธรรมโตโดยมีความตายเป็นธรรมดา 37 โสกะธรรมโตโดยมีความโศกเป็นธรรมดา 38 ปริเทวธรรมโตโดยมีความคร่ำครวญเป็นธรรมดา 39 อุปายาสธรรมโตโดยมีความคับแค้นใจเป็นธรรมดา 40 สังกิเลสิกะธรรมโตโดยมีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา เมื่อเห็นขันธ์ห้าโดยความไม่เที่ยงก็ได้เฉพาะซึ่งขันติญาณะอันเป็นอนุโลมแก่การบรรลุอริยมรรค เมื่อเห็นว่าความดับของขันธ์ห้าเป็นพระนิพพานเที่ยงแท้ ก็ก้าวลงสู่สัมมัตตนิยามคืออริยมรรคดังนี้ อธิบายความอาการ40โยคีผู้นั้นกำหนดรู้ขันธ์ห้าเหล่านี้อย่างไร แน่ละ โยคีผู้นั้นกำหนดรู้ขันธ์หนึ่งหนึ่งแต่ละขันธ์ ด้วยการกำหนดรู้ลักษณะมีอนิจจะความไม่เที่ยงเป็นต้น ซึ่งท่านกล่าวไว้แล้วโดยประเภทต่างๆอย่างนี้คือ 1. โดยไม่เที่ยง เพราะไม่เป็นไปเลยที่สุด และเพราะมีต้นมีปลาย 2. โดยเป็นทุกข์ เพราะบีบคั้นเฉพาะหน้าด้วยความเกิดและความดับ และเพราะเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ 3. โดยเป็นโรค เพราะต้องเยียวยาด้วยปัจจัย และเพราะเป็นที่เกิดของโรค 4. โดยเป็นฝี เพราะประกอบด้วยสิ่งเสียบแทงคือความเป็นทุกข์ เพราะเป็นที่ไหลออกของสิ่งไม่สะอาดคือกิเลส และเพราะมีการกลัดหนองและ สุกแล้วสุกแก่แล้วแตกไป ด้วยความเกิดความแก่และความแตกดับ 5. เป็นลูกศรเสียบ เพราะให้เกิดความบีบคั้น เพราะเป็นสิ่งทิ่มแทงอยู่ภายใน และเพราะเป็นสิ่งที่ถอนออกได้ยาก 6. โดยความชั่วร้าย เพราะเป็นสิ่งควรตำหนิติเตียน เพราะนำมาซึ่งความเสื่อมเสีย และเพราะเป็นที่ตั้งของความชั่วร้าย 7. โดยความป่วยไข้ เพราะไม่ทำให้เกิดเสรีภาพ และเพราะเป็นปทัฏฐานของความเจ็บป่วย 8. โดยเป็นปรปักษ์ เพราะไม่มีอำนาจบังคับบัญชา และเพราะบังคับบัญชาไม่ได้ 9. โดยแตกทำลาย เพราะแตกทำลายไปด้วยพยาธิชราและมรณะ 10. โดยความหายนะ เพราะนำมาซึ่งความพินาศมากมาย 11. โดยเป็นอุปัทวะ เพราะนำมาซึ่งสิ่งไม่เป็นประโยชน์ที่รู้ไม่ได้เลยอย่างมากมาย และเพราะเป็นที่ตั้งของอุปัทวะอันตรายทั้งปวงด้วย 12. โดยเป็นภัย เพราะเป็นที่เกิดของภัยทุกประการ และเพราะเป็นปฏิปักษ์ต่อความอบอุ่นใจอย่างสูงสุด กล่าวคือความระงับทุกข์ 13. โดยเป็นอุปสรรค เพราะติดตามมาด้วยสิ่งไม่เป็นประโยชน์หลายประการ เพราะประกอบด้วยโทษ และเพราะไม่นำมาซึ่งความอดกลั้นคล้ายเป็นอุปสรรค 14. โดยความหวั่นไหว เพราะหวั่นไหวด้วยพยาธิชราและมรณะ กับทั้งหวั่นไหวด้วยโลกธรรมทั้งหลายมีความมีลาภและความเสื่อมลาภเป็นต้น 15. โดยผุพัง เพราะมีปกติเข้าถึงความผุพังไปด้วยความพยายามและโดยสภาพของมันเอง 16 โดยไม่ยั่งยืน เพราะมีปกติร่วงหล่นไปในที่ตั้งทุกแห่ง และเพราะไม่มีความมั่นคง 17 โดยไม่เป็นที่ต้านทาน เพราะไม่เป็นที่ต่อต้านคุ้มครอง และเพราะไม่ได้ความปลอดภัยที่ควรได้ 18 โดยไม่เป็นที่หลบลี้ เพราะไม่เป็นที่สมควรที่หลบลี้ กับทั้งเพราะผู้หลบลี้ทั้งหลายทำกิจในการหลบลี้ไม่ได้ 19 โดยไม่เป็นที่พึ่ง เพราะไม่มีความจำกัดภัยแก่ผู้อยู่อาศัย 20 โดยเป็นของเปล่า เพราะว่างเปล่าจากความยั่งยืน ความงาม ความสุข และความมีอัตตาตามกำหนดคาดคะเนไว้ 21 โดยเป็นของว่าง เพราะโดยเป็นของเปล่านั่นเอง หรือเพราะความเป็นของเล็กน้อย เพราะว่าแม้ของเล็กน้อยในโลกเขาเรียกกันว่าของว่าง 22 โดยเป็นของศูนย์ เพราะปราศจากอัตตาผู้เป็นเจ้าของผู้อยู่ประจำผู้สร้างผู้เสวยและผู้บงการ 23 โดยไม่มีอัตตา เพราะไม่มีผู้เป็นเจ้าของด้วยตนเองเป็นต้น 24 โดยเป็นโทษ เพราะเป็นทุกข์ ด้วยความเป็นไปในภพ คือสังสารวัฏ และเพราะความทุกข์นั่นเองเป็นโทษ อีกประการหนึ่งชื่อว่าอาทีนวะ เพราะอัฏฐะว่าผู้ไปผู้ถึงผู้เป็นไปสู่ความยากจน คำว่าอาทีนวะนี้เป็นคำเรียกคนยากจน และแม้ว่าขันธ์ห้าก็เป็นสิ่งยากจนเหมือนกัน เพราะเหตุนี้ โยคีจึงกำหนดรู้โดยความยากจน เพราะเป็นเช่นกับคนยากจน 25 โดยมีความปรวนแปรอยู่เป็นธรรมดา เพราะมีปกติแปรผันไปสองทางคือด้วยชราหนึ่งและด้วยมรณะหนึ่ง 26 โดยไม่มีสาระ เพราะมีความอ่อนแอและเพราะหักง่ายเหมือนไม้ผุ ต่อไปหน้าสุดท้ายนะคะ หน้า 283 ข้อ 27 กำลังอธิบายโต 40 อยู่ถึงข้อ 27 นะคะ โดยเป็นต้นเหตุแห่งความชั่วร้าย เพราะเป็นเหตุแห่งความชั่วร้าย 28 โดยเป็นผู้ฆ่าหรือฆาตกร เพราะเป็นผู้ฆ่าความไว้วางใจ เหมือนศัตรูผู้มีหน้าเป็นมิตร 29 โดยปราศจากความเจริญ เพราะปราศจากความเจริญ และเพราะให้เกิดความไม่เจริญ 30 โดยมีอาสวะ เพราะเป็นฐานไปสู่อาสวะ 31 โดยเป็นของถูกปรุงแต่งไว้ เพราะเป็นสิ่งที่เหตุและปัจจัยปรุงแต่งขึ้น 32 โดยเป็นเหยื่อล่อของมาร เพราะเป็นเหยื่อล่อของมัจจุมารและกิเลสมาร 33 ถึง 36 โดยมีความเกิดความแก่ความเจ็บป่วยและความตายเป็นธรรมดา เพราะมีความเกิดแก่เจ็บป่วยและตายเป็นปกติ 39 37 ถึง 39 โดยมีความโศก ความคร่ำครวญและความคับแค้นใจเป็นธรรมดา เพราะเป็นเหตุแห่งความโศกเศร้า ความคร่ำครวญและความคับแค้นใจ 40 โดยมีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา เพราะเป็นธรรมที่เป็นที่วิสัยหรืออารมณ์ของสังกิเลส คือตัณหาทิฏฐิและทุจริตทั้งหลาย ก็จบสัมมสนญาณโดยเน้นเรื่องของโต40เอาไว้ในคลิปที่3ของสัมมสนญาณไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ผู้ฟังทุกท่านต้องตั้งใจเงี่ยโสตลงสดับ ตั้งใจรับน้อมนำพระธรรมเข้ามาไว้ในจิตใจบ่อยๆนะคะ ฟังเรื่อยๆนะคะ สามารถเข้าไปฟังได้ในเว็บไซต์ไตรสิกขา โดยเฉพาะตั้งใจฟังท่านอาจารย์สมบัตินันทิโก ก็จะมีความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะ ได้อย่างดีทีเดียว แล้วก็เกิดการปฏิบัติธรรมได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ได้ผลที่ถูกต้องนะคะ พระอาจารย์สมบัตินันทิโกเนี่ยท่านจะเน้นย้ำเรื่องของโต40อยู่บ่อยๆในหลายๆคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะพบนะคะ แล้วก็จะมีความเข้าใจมากขึ้น ซึ่งโต40นั้นเป็นการประกาศโทษของนามธรรมและรูปธรรม หรือภาษาบาลีเรียกว่าอาทีนวะนะคะ เพราะว่าสรรพสิ่งหรืออุปาทานขันธ์ห้านั้น ผู้ที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังพระธรรมเลย จะนึกว่าจะมองเห็นแต่อัสสาทะของเขาก็คือความน่ายินดีน่าพอใจในสิ่งนั้นๆ เช่น เขาให้สุขเวทนาเกิดขึ้นแก่จิตใจเราได้ คนก็ไม่รู้ก็ติดในสุขเวทนานั้น อันนั้นเป็นอัสสาทะของอุปาทานขันธ์ห้าที่เราเข้าไปยึดนะคะ แต่พอได้ฟังอาทีนวะโทษว่าสิ่งเหล่านี้เขาเต็มไปด้วยไตรลักษณะ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ถ้าพูดแค่สั้นๆ คนฟังก็ไม่เข้าใจ จึงทรงอธิบายด้วยพยัญชนะมีประการต่างๆ รวมทั้งคำว่า ลงท้ายด้วยคำว่าโตทั้งหมด 40 อย่างนี้ด้วยนะคะ เมื่อฟังไปเรื่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆ อโลภะก็จะเกิดขึ้นในใจเรา คือความยึดมั่นถือมั่นในนามธรรมรูปธรรม โดยเฉพาะความเห็นผิดซึ่งเกิดกับโลภะมูลจิตนั้นก็จะค่อยถูกทำลายไปเรื่อยๆ อวิชชาก็จะถูกฆ่าไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเรามีวิชามีความรู้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัญญาที่ซ่อนอยู่ในพระพุทธศาสนา ซึ่งทรงตรัสเอาไว้ว่าสุตตมยญาณนั้นเป็นขั้นแรกที่สำคัญนะคะ ขั้นแรกที่สำคัญ ใครที่ตั้งใจฟังธรรมดีก็จะได้รับข้อมูลที่ดีๆ เพราะว่ามนุษย์เราก็จะคิดพูดทำตามสิ่งที่ได้ยินได้ฟังนะคะ ว่าเรากำลังคบใคร ถ้าเราคบคนพาลเป็นมิตร เราก็จะพลาดจากคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ ก็ขออนุโมทนาเพื่อนๆทุกท่านที่มีกุศลจิตเกิดขึ้นจากการฟังคลิปที่อ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรคให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ